ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ได้นำพระ สมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่ ซึ่งนะครับบางองค์นะครับก็ได้นำลงกุฝากกุไว้นะครับเนี่ยเป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับเนี่ยเส้นม่านยังคมชัดอยู่นะครับ ถ้านั่งมารวิชัยนะครับ เนี่ยฐานพระนะครับจะมองเห็น เนี่ยเป็นริ้วเส้นตรงลงมานะครับเหมือนเส้นน้ำตกนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับ นี่ขนาดองค์พระขนาดขอบซุ้มนี่ครับขอบซุ้ม จะอยู่ประมาณ2เซนคูณ3เซนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ต้องมีความเก่านะครับเนี่ยองค์นี้จะเป็นหลังเรียบมีรอยคูดนะครับเนี่ย รอยคูดลงมานะครับ นี่ฮะจะมองเห็น ในเนื้อพระก็จะมีมวลสารต่างๆนะครับเป็นเนื้อผงกองละเอียดนะครับ พิมพ์นี้นะครับนี่ฮะจะเป็นเนื้อผงกองละเอียดนะครับขอบข้างนะครับนี่ฮะ นี่เราจะมองดูขอบข้างนะครับจะมีความ การตัดเนื้อจะแน่นนะครับพระกองละเอียดนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ นี่ขอบต่างๆนะครับมีการ แต่ง อย่างสวยงามนะครับเนี่ยสังเกตดูขอบจะมนๆนะครับพิมพ์นี้นะฮะ สังเกตดูฮะมีการ ตกแต่งอย่างเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ขอบซุ้มนะครับเนี่ยจะมีรอยกดเนี่ยฮะเนี่ยตามมุมเนี้ยมีการแยกปีเป็นธรรมชาตินะครับ มีความเก่าพิมพ์นี้จะพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อกใหญ่นะครับ เนี่ย สังเกตดูหน้าอกจะใหญ่นะครับองค์นี้ก็จะมีรอยใช้มาบ้างนะครับ บางองค์พิมพ์จะชัดจะเห็น ริ้วจีวรเนี่ยขึ้นตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนี่ย สวยงามครับนานๆจะเจอทีนะครับนี่ฮะ เส้นซุ้มก็ยังคมชัดอยู่นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับวันนี้ได้มานะครับก็เอามา ทำ เป็นคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ เส้นพักกันนะครับหรือใบหูนะครับยังติดชัดอยู่นะครับนี่ฮะ พุทธคุณดีมากนะครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับแหวกปัญหา แหวกอุปสรรคต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่ถือว่าหายากมากนะครับ จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อผงแล้วก็เป็นผงกองละเอียดนะครับนี่ฮะ จะมีความแน่นนะครับนี่ฮะ องค์พระจะมีความแน่นนะครับกองละเอียดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ